โอ้โห นี่เก็บหัวงานเองก็ได้อ่ะ โอ้โห
ถ้าสาธิตตามรอบ
พี่เขาต้องทำยังไงเอ่ย
สตาร์ทเลยเหรอพี่ สตาร์ทเลยใช่ไหม สตาร์ทตรงไหน สตาร์ทแล้วก็จะแบบไม่ต้องใช้คนเลยนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่า มันจะ
มันสั่งงานด้วยอะไรล่ะพี่ดาวเทียมเหรอ
ครับผม
อ๋อ
สั่งงานด้วยดาวเทียม
ครับ
เดี๋ยวเรามาสอบถาม พี่เขานะครับว่าการใช้งานเป็นแบบไหนนะครับ
นี่
สำหรับตัวนี้นะครับเป็นรถดำนาอากิโรโบนะครับอันนี้เป็นรถนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นนะครับทำงานอัตโนมัตินะครับทำงานได้ง่ายสะดวกสบายลดแรงงานคนให้เหลือคนเดียว นะครับการทำงานนะครับสั่งการผ่านรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับก็กดรีโมทสองปุ่มนี้รถก็สามารถทำงานอัตโนมัติ
ครับผม อืม
นะครับ
อืม
ทั้งในรูปแบบของการยกแผงปักดำนะครับกับหัวแป้งนะครับอันนี้รถคันนี้ทำงานอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวงั้นดังนั้นผมจะขอเชิญท่านนะครับดูการสาธิตตัวรถได้เลยเนาะ
ครับ
ครับผมขอเชิญเลยครับ
อ๋อมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
เราไม่ต้องขึ้นไปดำเหรอ
โอ้ รีโมทกดอีกแล้ว
ใช้รีโมทคอนโทรล เดี๋ยวที่คนขับนั่งมี
โอ้เร่งเครื่องเองเลยอ่ะดูดิ อุ้ย โอ้เลี้ยวเองอ่ะ <laughs> รถปีสิงอีกแล้ว โอ้โหสุดยอดอะไรมันจะไฮเทคขนาดนี้ ปึ๊บ นี่รู้เลยนะว่าตรงไหนต้องดำนะครับนี่ โอ้โห แม่สุดยอด ป๊บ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 เดี๋ยวคอยดูตอนเขาจะเลี้ยวกลับนะครับ นี่ โอ้แล้วกลับเองเลยอ่ะ ผมอยากรู้ว่าจะตรงรอยเดิมหรือเปล่า ถ้าตรงรอยเดิมได้นี่คือแบบอัจฉริยะมากนะครับ อ๋อเนี่ยเขาจะมี อ๋อ สั่งงานให้ดำแค่ฝั่งนี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะ โอ้โหสุดยอด <laughs> ไม่ชอบเลยอ่ะ โอเคยกขึ้นเองเลย เรียบร้อย เสร็จแล้ว ดูเก็บหัวงาน เก็บหัวงานนะท่านผู้ชม นี่เก็บหัวงานเองก็ได้อ่ะ โอ้โห โอ้โห โอ้ดูดิท่านผู้ชม ตัวนี้ T20P นะครับ เป็นโดรน หว่านปุ๋ย อันนี้น่าจะเป็นหว่านปุ๋ยนะครับ แล้วก็ฉีดพ่นหนึ่งลำนะครับ โดรนของคูโบต้านะครับ DJI T20P โอ้โห <laughs> มันจะล้ำหน้าอะไรขนาดนี้ ทุกวันนี้ทำอะไรเนี่ยคือแบบ ไม่ต้องใช้คนแล้วอ่ะ ดูดิ ปืด โอ้ฉีดไปแล้ว
ไม่ต้องเหนื่อยต่อไปนะครับ ไม่ต้องเหนื่อยต่อไป
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะ